Nine Entertain
ชอบแบบว่าความหน้าอกเล็กของตัวเองเลย ภาพแล้วแบบถ้ามันไม่มีขนาดนี้ก็ไปทำไหมมิว
สถานะตอนนี้นะคะก็ ก็เป็นคนที่สนิทที่สุดค่ะ
Nine Entertain.
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ ครับ อยู่กับผมกีกิรติสุภัทธิเรกุล
ผมเข้าฟ่างสมประสงค์ศรีบัวครับ
เจอกันเวลาเดิมนะครับสามทุ่มยี่สิบห้านาทีเจ็ดวันรวดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวัน
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์นะ <laughs> นึกว่าจะหลุดวันศุกร์มา
<laughs> ผมจำได้
เริ่มต้นเรื่องราวของวงการบันเทิงไทยกันก่อนนะครับ กับเสียงกรี๊ดที่สาวไทยมอบให้กับหนุ่มตีแดนมังกร
ไปด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้ไป <laughs> ทำงานอยู่ไม่งั้นก็จะไปแล้วนะฮะ
ครับ
รวมทั้งมด ณปภัชประกาศชัดเลยนะครับว่ามีคนรู้ใจแล้วฮะ
แต่ก่อนอื่นครับ ไปดูภาพสุด
อะไรครับ
เสียวครับ
เชื่อเหรอ
<laughs> ของนางเอกคนดังครับเกาะอกหลุดครับ
อืม
และหนุ่มอั้ม อธิชาติครับ กลับมาแล้วครับ
กลับมาหน่อยครับ
กลับมาตายหลังครับ
หลังผู้บริหารวิกพระรามสี่สมรักนรงค์วิชัย เปิดปากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ว่ายินดีที่พระเอกปากแดงอั้ม อธิชาติ กลับมาร่วมงานกับช่องสามอีกครั้งในฐานะนักแสดง แต่ให้ความเห็นว่ายังไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดละคร งานนี้ศรีภรรยานัท มีเรียก็เผยว่า ตนเคารพความเห็นของทุกคน และตอนนี้เบรกงานเบื้องหลังไว้ก่อน เพราะสามีปากแดงกำลังมีละครกับค่ายทีวีซีน และเริ่มทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับความงามด้วยกันทั้งยังยอมรับว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จไปทุกเรื่อง และเชื่อว่าทุกอย่างมีโอกาสและจังหวะที่เหมาะสมอยู่แล้วละค่ะ
ไม่อยากให้ยึดติดอะว่าจะต้องเป็นอะไรถูกไหมคะ คนเราไม่สามารถที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จทุกอย่างไปได้หมด ถูกบ้างผิดบ้าง แต่เราก็ไม่หยุดที่จะที่จะเดินหน้าต่อ มีงานอีกอันนึงที่อย่างที่บอก beauty ซึ่งเป็นงานอีกอีกสาขาหนึ่งซึ่งเราก็เรียนรู้ที่จะ ทดลองทำดู ซึ่งนัทว่าเราไม่ควรที่จะอยู่ที่เดียวอะหรือทำอะไรแบบเดียวไปเรื่อยๆ มันสามารถที่จะลงตัวทางด้านไหนเนี่ยเราก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองทำนะเวลานี้ให้ดีก่อน
ทำเอาหลายคนใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเมื่อนางเอกรุ่นเล็กมิว ลักษณ์นาราทำเกาะอกหลุดจนเห็นซิลิโคน ขณะโชว์ลีลาระบำริบบิ้นในงานหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าวันนั้นไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่ซีเรียส เพราะถือว่าเป็นอุบัติเหตุในการทำงาน แต่เรื่องอกเล็กน่ะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำเอาเธอกลุ้ม เพราะถึงขนาดเสื้อผ้ายังเกาะเอาไว้ไม่อยู่ เธอก็เลยตัดสินใจประกาศไป up size เลยล่ะค่ะ
ภาพแล้วแบบถ้ามันไม่มีขนาดนี้ก็ไปทำไหมมิวก็ทำเถอะจะได้จบๆเลย เออแต่แบบว่าผู้ใหญ่หลายคนก็บอกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเออก็ไปทำก็ดีเพราะว่าเวลาใส่ชุดอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่มีเลยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไปทำมามันก็จะได้ใส่ชุดอะไรก็ดูสวยขึ้นบอกตรงๆว่าไม่ได้อยากทำเพราะว่าชอบชอบแบบว่าความหน้าอกเล็กของตัวเองอะไรอยู่แล้วเวลาแบบใส่ชุดอะไรก็ดูไม่โป๊อะไรเงี้ยแต่แบบพอมาแบบพอมาคำนึงถึงว่าเออเราต้องอยู่ในวงการแล้วเราก็แบบว่าชุดที่มันเป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะการมีไว้มันก็คงจะดีกว่า
วันแห่งความรักที่ผ่านมานะคะ บอกเลยนักแสดงสาวมด ณปภัชไม่เหงาแล้วนะจ๊ะ เพราะเจ้าตัวยอมรับว่ากำลังมีหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการเข้ามาให้ศึกษาดูใจ แถมมีดอกไม้ช่อโตมามอบให้ในวันแห่งความรัก โดยหนุ่มคนนี้เพิ่งคุยกันได้ไม่ถึงปีจากการแนะนำของเพื่อน ซึ่งคุณแม่สาวมดเอ็กซเรย์แล้วไม่ได้ว่าอะไรปล่อยให้ลูกสาวตัดสินใจเองค่ะ
แม่เขาไม่อะไรกับเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ ใช่คือเขาก็ปล่อยให้เราเป็นแบบ ให้เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ สถานะตอนนี้ค่ะก็ ก็เป็นคนที่สนิทที่สุดค่ะ ตอนนี้เรายังระบุอะไรไม่ได้หรอกแล้วคือด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะ เราอยากที่จะให้เวลาเนี่ยมันค่อยๆไปพาไปเองมากกว่าค่ะ
ฟินจิกหมอนกันทั้งฮอลล์เลยล่ะค่ะ สาววายของคู่จิ้นชายชายลีโอและลูคัส ที่ import จากฝั่งจีน และโด่งดังจากซีรีส์ออนไลน์เรื่อง Swap เว็บซีรีส์ที่ปั่นยอดวิวทะลุถึง หนึ่งร้อย ล้านวิว งานนี้พวกเขาเลยหอบความน่ารักมุ้งมิ้งมาให้สาวไทยได้กรี๊ดกันลั่น ในกิจกรรมงานแฟนมีตติ้งลีโอลูคัส First Fan Meeting in Bangkok เคมีนั้นเข้ากันสุดๆ ขนาดเนี้ยสาววายก็ใจละลายกันไปเลย เรียกว่าไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยจริงๆ เพราะทั้งสองหนุ่มเขาจัดหนักจัดเต็มทั้งโชว์เพลงเพราะๆ และเกมมันๆ ให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดร่วมสนุกกันตลอด สอง ชั่วโมงเต็มเลยละค่ะ
ถ้าเราจิ้นกันคนดูจะชอบไหม
อืม อ้วก
อ้วกเลยอ่ะ ต่อไปต่อเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ภาคสองของ Thailand People Chart ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเราก็ทราบกันแล้วนะฮะว่าละครไทยในดวงใจคนไทยเรื่องไหนที่ยังคิดถึงกันอยู่ครับ
วันนี้ครับเราขอลงรายละเอียดสักนิดนึง
โพลมหาชน Thailand People's Chart ยังคงสำรวจความเห็นประชาชนส่วนใหญ่ในหัวข้อละครเก่าในความทรงจำค่ะ อันดับหนึ่งนะคะได้แก่คู่กรรม อันดับสองดาวพระศุกร์ อันดับสามสี่แผ่นดิน อันดับสี่สายโลหิต อันดับห้าทองเนื้อเก้า ส่วนอันดับหกเป็นเรื่องบ้านทรายทอง อันดับเจ็ดแม่นาคพระโขนง อันดับแปดจำเลยรัก อันดับเก้านางทาส อันดับสิบอังกอร์ ส่วนอันดับสิบเอ็ดนะคะคือละครปลุกใจคนไทยให้รักชาติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันดับสิบสองแผลเก่า อันดับสิบสามขมิ้นกับปูน อันดับสิบสี่สุภาพบุรุษจุฑาเทพ และอันดับสิบห้ามนรักลูกทุ่งค่ะ และเมื่อถามถึงระยะเวลาในการนำกลับมาทำซ้ำใหม่ว่าควรจะห่างกันไปกี่ปีจึงจะเหมาะสมที่สุด พบว่าประชาชน สิบเก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี และอีก สิบแปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรจะทิ้งห่าง สองถึงสาม ปีน่าจะกำลังดีค่ะ ส่วนคนที่บอกว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ปีมีอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าควรจะทิ้งห่างสัก สี่ถึงห้า ปี และมีคนอีก สามสิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าควรจะทิ้งห่างมากกว่า ห้า ปีขึ้นไป และอีก สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ บอกว่ากี่ปีก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้จัดละครทางช่องหรือว่าความเหมาะสม ส่วนอีก ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แน่ใจและก็ไม่ขอระบุค่ะ เมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดนะคะ ก็พบว่าเพศชายและหญิง คนที่นับถือศาสนาพุทธ กลุ่มคนในสถานภาพสมรส ระดับการศึกษาตั้งแต่มัธยมถึงปริญญาตรี ยังประทับใจละครเรื่องคู่กรรมค่ะ ขณะที่คนที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี ชอบละครสายโลหิต ส่วนคนที่นับถือศาสนาคริสต์เทใจให้เรื่องสี่แผ่นดิน แล้วก็สายโลหิตเท่าๆกันค่ะ และคนทุกเพศทุกวัย สถานภาพ การศึกษา อาชีพ ศาสนาและรายได้ ต่างก็ชื่นชอบละครเรื่องนั้นๆ ก็เพราะว่าถูกใจในบทประพันธ์ เนื้อหาแล้วก็บทบาทของตัวละครค่ะ ส่วนทุกเพศทุกวัย สถานภาพ ระดับการศึกษา และรายได้มองว่าการจะนำละครเก่ากลับมาทำใหม่นั้น ผู้จัดละครควรรอให้นานกว่า ห้า ปีขึ้นไป ขณะที่คนนับถือศาสนาคริสต์เลือกว่าควรจะรอประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี พอๆกับควรจะรอให้นานกว่า ห้า ปีค่ะ
เมื่อวานถามผมไปแล้วว่าชอบละคร อยากให้เรื่องไหนมารีเมคเอาวันนี้ถามคุณบ้าง
ผมนะครับ
ครับ
อังกอร์ครับ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์
ชอบได้เวลาของ
มาดามสุครับ
มาดามสุขอเอาใจสาววายนะครับกับความสนิทสนมของพระเอกเพื่อนซี้เกรทบอยครับ
ฮัลโหลซันเดย์รู้ไหมว่าตอนนี้วงการบันเทิงได้กำเนิดรักยม เอ้ย คู่จิ้นคู่ใหม่มาสถานวงการอีกคู่แล้ว นั่นก็คือ หนุ่มดำขำเกรทวรินทร์และหนุ่มหนวดจอมเกรียนบอย ปกรณ์ก็คู่เนี้ยเขาชอบเล่นจริงจับจริง เอาหัวใจสาววายอย่างมาดามละลายหลายครั้ง แถมไม่ได้จิ้นแค่ขำๆ เพราะมีแฮชแท็กของตัวเองว่าเกรทบอยกลอยใจด้วยมุ้งมิงเวอร์
ขอบคุณแฟนคลับเนาะ
ใช่
ที่ที่เขาตั้งขึ้นมา
กูตั้งเองอะเกสกูตั้งเองอะเกสกูตั้งเองอะเกส
อ่ะมึงเป็นคนตั้งมึงมึงเริ่มเหรอ
ใช่ครับ
เวน ขอบคุณครับพวกเราก็เล่นด้วยกันแบบนี้บ่อย
เจอกันก็แบบว่า เออแบบจับนมจกตูด
ใช่เขี่ยเขี่ยเขี่ย
เขี่ยอะไร นมเหรอ
เออ
อุตตะเล่นกันถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้แล้วคนเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปะเนี่ย
ผมก็ถามว่าเป็นหรือเปล่า
ว่าเป็นเออ
เราก็เลยตอบเขาไปว่าอะไร
อยากรู้ก็มาลองอยากรู้ก็มาลองอยากรู้ก็มาลอง
กำลังจะตอบเลย
เออ
หลอกเปล่าหลอกเปล่าหลอกเปล่า
ลอง มาดามอยากลองมาก มาดามขอเข้าคิวพิสูจน์คนแรก แล้วจะมาบอกคุณผู้ชมแล้วกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
เป็นไงครับ
อะไรเนี่ย
เขามีเกรซบอยกอยใจ
เออไง
เรานะครับ
แฮชแท็กอะไร
ฟังกี่ขยี้ใจ
มันขยี้หน้าช่อง ขยี้หน้าช่องไป หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเดิม
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคืนนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nine entertain.